สวัสดีครับ นี่เป็นสื่อการเรียนรู้รายวิชา ความปลอดภัยในงานอุตสาหกรรม ในหัวข้อเทคนิคเฉพาะด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย และต่อไปนี้จะมาพบกับหัวข้อ Safety Inspection นะครับ Safety Inspection ก็คือการตรวจความปลอดภัย หมายถึงการค้นหาสาเหตุของอุบัติเหตุหรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้น เพื่อกำหนดแนวทางหรือมาตรการในการควบคุม ป้องกันก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ อันตรายหรือการบาดเจ็บ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ 1นะครับ เป็นการค้นหาพฤติกรรมและการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตรายของผู้ปฏิบัติงาน เนื่องจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เช่น ไม่สวมอุปกรณ์ป้องกัน หยอกล้อกันขณะปฏิบัติงาน 2นะครับ เป็นการค้นหาสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย หรือไม่ได้มาตรฐาน เช่น แสงไม่พอ การระบายอากาศไม่ดี ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่เครื่องจักร 3นะครับ เป็นเครื่องมือในการวัดผลการบริหารจัดการด้วยความปลอดภัยของสถานการณ์ประกอบการ ว่ามีความเหมาะสม มีการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ 4นะครับ เป็นการติดตามผลประเมินผลการดำเนินงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของหน่วยงาน 5นะครับ เป็นการกระตุ้นผู้ปฏิบัติงานให้ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ 6นะครับ ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายจากการปฏิบัติงาน หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นประโยชน์ของการตรวจความปลอดภัยนะครับ 1นะครับ เพื่อควบคุมและป้องกันอุบัติเหตุ และลดความสูญเสียจากการปฏิบัติงานที่ไม่ปลอดภัย 2นะครับทำให้ทราบปัญหาและข้อเสนอแนะของผู้ปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอันตรายหรืออุบัติเหตุต่างๆ 3นะครับ เป็นการสอนงานด้านความปลอดภัยโดยตรง เมื่อพบว่าการปฏิบัติงานไม่ถูกต้อง 4นะครับ เป็นการกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานอย่างปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา 5นะครับ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานตลอดจนการแก้ไขและการติดตั้งเครื่องจักร เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ 6นะครับ เพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุภายในสถานการณ์ประกอบการ 7นะครับ เมื่อการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร เพื่อสถิติประสบอันตรายลดลงหรือไม่เกิดขึ้น และต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อหลักการและแนวทางการตรวจความปลอดภัยนะครับ หลักการตรวจความปลอดภัยนะครับ จะมีด้วยกัน 3 ประการก็คือ 1 นะครับ การคาดการณ์สาเหตุการเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุ สิ่งสำคัญในการตรวจสอบความปลอดภัยคือ การที่ผู้ตรวจสอบสามารถระบุได้ว่าสภาพที่พบเห็นนั้นเป็นอันตราย หรือมีศักยภาพเพียงพอ ที่จะทำให้เกิดอันตรายมากน้อยเพียงใดนะครับ 2 นะครับ การประเมินความรุนแรงของอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นนำผลการตรวจสอบเปรียบเทียบกับมาตรฐานความปลอดภัยหรือกฎหมายความปลอดภัย และนำมาวิเคราะห์แล้วจัดลำดับความสำคัญของปัญหา เพื่อให้ทราบว่าจะดำเนินการข้อใดก่อนหลัง 3 นะครับ การควบคุมป้องกันแก้ไขอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น เป็นการนำเสนอแนวทางในการควบคุมป้องกันตลอดจนแนวทางแก้ไขปัญหาที่จะพบการตรวจความปลอดภัย และนำเสนอโดยส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการ และหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นแนวทางการตรวจความปลอดภัย ข้อที่1นะครับ ผู้มีหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ1นะครับ เจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้างานนะครับ มีดังนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างาน 2นะครับจป.เทคนิคจป.เทคนิคขั้นสูงจป.วิชาชีพ 3นะครับจป.บริหาร 2นะครับ จะเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบการ 3นะครับ หน่วยงานความปลอดภัย บุคลากรในหน่วยงานทำหน้าที่ตรวจประเมินระบบความปลอดภัยในการทำงานในภาพรวมของสถานประกอบการนั้นๆ 4นะครับ หัวหน้างานใกล้ชิดและเข้าใจสภาพการทำงาน ควรดำเนินการตรวจในเรื่องเครื่องจักร เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ สภาพการทำงานความสะอาด 5นะครับ ผู้ปฏิบัติงานเป็นการตรวจความปลอดภัยที่สามารถทำได้ต่อเนื่องทุกวัน ควรมีแบบตรวจสอบความปลอดภัยประจำวันให้ผู้ปฏิบัติงานได้ใช้ 6นะครับ ผู้บริหารมีบทบาทในการจัดให้มีระบบตรวจสอบส่งเสริมอาจดำเนินการ ทุก 6 เดือนหรือสุ่มนะครับ 7นะครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ สำหรับการตรวจความปลอดภัยที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น วิศวกร การตรวจหม้อไอน้ำ ปั้นจั่น เป็นต้น
2นะครับ วิธีการตรวจสอบความปลอดภัย ควรมีวิธีและขั้นตอน ดังนี้นะครับ 2.1 การจัดทำแบบตรวจสอบความปลอดภัย หัวข้อการตรวจสอบความปลอดภัย แบ่งออกเป็น3ส่วนคือ 1. ปัจจัยสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่มีผลต่อสุขภาพอนามัยนะครับ ควรพิจารณาจากสิ่งเหล่านี้นะครับ 1. ปัจจัยสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพนะครับ เช่น เสียง ความร้อน แสงสว่างนะครับ 2. ปัจจัยสิ่งแวดล้อมทางเคมี เช่น ด่าง สารสกัด และสารพิษนะครับ 3. ปัจจัยสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพนะครับ เช่น แบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา 4. นะครับ ปัจจัยด้าน กายศาสตร์ เช่น ท่าทางการปฏิบัติงาน การออกแบบหน่วยที่ทำงานนะครับ 2. การตรวจสอบความปลอดภัยทั่วๆไปนะครับ สามารถใช้เกณฑ์ในการปฏิบัติดังนี้ครับ ได้แก่ 1. สายไฟฟ้า สายไฟฟ้าต้องไม่มีการชำรุด มีการต่อสายดินนะครับ 2. อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรครับ ควรพิจารณาจากจุดหนีบ จุดตัด จุดคว้าน จุดอ่อน จุดหมุนนะครับ 3. วัตถุไวไฟ ควรพิจารณาในสถานที่เก็บมีปริมาณที่ เหมาะสม อุปกรณ์ ในการควบคุมป้องกันอันตราย 4. ทางเดิน และพื้นที่การทำงานทางออกนะครับ พิจารณาดูจากเครื่องหมาย ทางออกที่เห็นชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ 3. การควบคุมและป้องกันอัคคีภัยนะครับ ได้แก่ การป้องกันอัคคีภัย เช่น ควรพิจารณาการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบของวัตถุอุปกรณ์ไวไฟนะครับ 2. ระบบสัญญาณเตือนภัยและอุปกรณ์ตรวจจับนะครับ ควรพิจารณาดูจากการติดตั้ง การทดสอบตามกำหนดเวลานะครับ 3. ระบบการแจ้งเหตุนะครับ เช่น ควรพิจารณามีการโทรศัพท์ และระบบให้ มีสัญญาณในการแจ้งเหตุนะครับ 4. การดับเพลิง ควรพิจารณาชนิดที่ใช้ให้ถูกต้อง มีเครื่องหมายและข้อเสนอแนะในการจัดวาง ไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ 5. การอพยพหนีไฟ เช่น พิจารณามีแผนทางออก มีการอบรม และมีการฝึกซ้อมฉุกเฉินเป็นต้นนะครับ
การทบทวนรายการตรวจสอบความปลอดภัยที่ผ่านมาหากเคยตรวจสอบมาแล้ว ตลอดติดตามผล จากการตรวจในครั้งก่อน การจัดเตรียมเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์สำหรับการตรวจความปลอดภัยได้แก่ การแต่งกายที่เหมาะสมกับประเภทงาน อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยที่จำเป็น แบบตรวจสอบความปลอดภัยที่เหมาะสม อุปกรณ์ให้แสงสว่าง อุปกรณ์การบันทึกภาพ ประชาสัมพันธ์การตรวจสอบความปลอดภัย เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการตรวจสอบความปลอดภัยให้กับบุคคลในหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการสร้างความปลอดภัยในองค์กร ดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัยในสิ่งที่กำหนด สุ่มตรวจ หรือแต่ละพื้นที่ พิจารณาตามลำดับความสำคัญโดยพิจารณาในประเด็นดังนี้ โอกาส เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุ ระยะเวลาที่ผู้ปฏิบัติงานสัมผัสต่อสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุ ความร้ายแรงหรือผลเสียที่อาจเกิดขึ้น ความยากง่ายในการตรวจสอบสาเหตุ เวลาและค่าใช้จ่าย การให้ข้อเสนอแนะ สรุป รายงาน และติดตามผล นำมาตรวจสอบ มารวบรวมหาข้อสรุป ข้อมูล ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน พร้อมทั้งเสนอแนะแนวทำการควบคุมแก้ไขป้องกัน หรือให้หลักบริหาร